สวัสดีครับ ผมนายสมรักกุมารีนะครับ เป็นลูกเสือมัคคุเทศก์กศนอำเภอโพธิ์สุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ รหัสประจำตัวนะครับ สามเจ็ดสามศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านมาสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอโพธิ์สุวรรณนะครับ วัดพระธาตุศรีโสภณนะครับตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์สุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะพาทุกท่านเชิญด้านในนะครับ สวัสดีครับ ผมก็พาเข้ามาด้านในพระธาตุตัวพระธาตุนะครับองค์พระธาตุนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ มีความสูง ยี่สิบห้า เมตร กว้าง ห้า เมตร มีทางเข้าสี่ด้านนะครับ ด้านในองค์เจดีย์ก็ประกอบไปด้วยหลวงพ่อทอง หลวงพ่อเงิน และใบเสมา แล้วก็สารีริกธาตุนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นเจดีย์โบราณนะครับ ตั้งขึ้นในรศหนึ่งประมาณ สองพันสามร้อยเก้า นะครับ ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะครับ ที่สนใจจะมาสักการะสักการะบูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับ ก็เชิญได้ที่บ้านผือใหญ่นะครับตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์สุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมขอนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอโพธิ์สุวรรณจังหวัดศรีสะเกษไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
I know I'm changing.